เมื่อคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คือเครื่องมือที่เป็นเหมือนอาวุธที่สำคัญในทุกกิจกรรมของการศึกษา เราจึงพร้อมสนับสนุนอย่างรอบด้านอย่างเต็มประสิทธิภาพ เรารับหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบในการพัฒนา ออกแบบ ติดตั้ง และปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัย ตลอดจนให้บริการวิชาการ จัดฝึกอบรม และส่งเสริมงานวิจัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เราพร้อมตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้บริการที่หลากหลาย ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ให้มีความทันสมัย รักษาความปลอดภัยด้านข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นงานด้านระบบเครือข่ายและคอมพิวเตอร์ เราให้บริการศูนย์ข้อมูล และบริการเครื่องแม่ข่าย รวมทั้งดูแลระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้สามารถเชื่อมโยงไปยังหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจุดบริการเชื่อมต่อเครือข่ายไร้สาย Wi-Fi ที่ครอบคลุมทั้งมหาวิทยาลัย พร้อมการบริการเครือข่ายใยแก้วนำแสงความเร็วสูง เชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพ วิทยาเขตปราจีนบุรี และวิทยาเขตระยอง งานพัฒนาระบบสารสนเทศ เรามีการพัฒนาระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัย เพื่อให้บริการด้านการบริหาร การจัดการ ด้านปฏิบัติ ด้านบุคลากร และนักศึกษา เพื่อช่วยส่งเสริมศักยภาพการเรียนการสอนและการวิจัย ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด งานบริการวิชาการ และงานสนับสนุนการเรียนการสอน ถือเป็นอีกหนึ่งพันธกิจที่สำคัญของเรา เพราะเราเชื่อมั่นว่า องค์ความรู้จะเป็นส่วนส่งเสริมศักยภาพในตัวบุคคล เราจึงจัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ แก่บุคลากรทั้งภายใน และภายนอกมหาวิทยาลัย ตลอดจนให้การบริการวิชาการถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ แก่ชุมชนและสังคม พร้อมทั้งบริการงานพิมพ์ ห้องบริการคอมพิวเตอร์ ที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก รวมทั้งซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญ ทั้งด้านการเรียนการสอน และการวิจัยด้านต่างๆ รวมไปถึงงานด้านประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เผยแพร่ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ สามประชาสัมพันธ์ และช่องทางอื่นๆ อีกหลายช่องทาง งานพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้บุคลากรพัฒนาสมรรถนะของตนเอง ให้ทันต่อเทคโนโลยี ด้วยการส่งบุคลากรเข้าร่วมประชุม สัมมนา ฝึกอบรม พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม สร้างจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในคุณค่าแห่งวัฒนธรรมไทย จากจุดเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ศูนย์วิจัยและพัฒนางานคอมพิวเตอร์ มีการพัฒนาสร้างสรรค์ วางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานอย่างเป็นระบบ และก่อตั้งเป็นสำนักคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ในปีพุทธศักราช 2539 จนถึงทุกวันนี้ ภายใต้การบริหารงานที่ครอบคลุมด้วยหน่วยงานหลักที่ทำงานสอดประสานกัน ซึ่งประกอบไปด้วย สำนักผู้อำนวยการ เป็นหน่วยงานกลางที่สนับสนุนการบริหารจัดการ ควบคุม และกำกับดูแลการดำเนินงาน รวมถึงการให้บริการและประสานงานทั้งภายใน และภายนอกสำนัก ฝ่ายบริการวิชาการ และส่งเสริมการวิจัย รับผิดชอบในด้านการส่งเสริมการทำวิจัย จัดฝึกอบรม ให้คำแนะนำ คำปรึกษา และแก้ปัญหาระบบงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งการให้บริการห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เพื่อการเรียนการสอนและการวิจัย ฝ่ายพัฒนาระบบสารสนเทศ รับผิดชอบงานในด้านการวิเคราะห์ ออกแบบ พัฒนา ควบคุม ดูแล และติดตั้งระบบฐานข้อมูล ระบบการจัดการ โปรแกรมเชิงประยุกต์ และซอฟต์แวร์ต่างๆ ฝ่ายวิศวกรรมระบบเครือข่าย วิเคราะห์ ออกแบบ วางแผน และพัฒนา งานด้านวิศวกรรมระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย บริหารจัดการและดูแลระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย ให้มีความมั่นคง และปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาเขตปราจีนบุรี ดูแลแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับโครงสร้างระบบเครือข่าย ทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย ให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ให้คำแนะนำ คำปรึกษา และแก้ปัญหาระบบงานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างกว้างขวาง เพื่อทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูล ข่าวสาร ความรู้ที่สามารถนำไปบูรณาการให้เกิดประสิทธิผลด้านต่างๆ เพื่อการเชื่อมโยงถึงการเป็นเครือข่ายที่รองรับการพัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อเป็นคลังความรู้ที่สามารถเข้าถึงได้ พร้อมติดอาวุธทางปัญญาให้กับบุคคลทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีที่พัฒนาขีดความสามารถอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่ง เฉกเช่นกัน ด้วยความมุ่งมั่นบริการ สร้างสรรค์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป้าหมายสู่มาตรฐานสากล เพื่อตอบสนองต่อทุกความต้องการ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้อยู่ในระดับแนวหน้าของประเทศ และเป็นที่ยอมรับในระดับชาติ ทุกก้าวของความสำเร็จบนเส้นทางการศึกษา การวิจัย และการเรียนรู้ คือความภาคภูมิของเรา สำนักคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ